กำลังดู อยู่กับ พี่น้อง
แสดงว่ายังไม่ยังไม่พร้อมใช่ไหม
อยากอยากให้เล่าครับว่าพบรักกันยังไงครับ
คนเดียวเนี่ยนะ
เอาเจ้าบ่าวก่อนครับเจ้าบ่าวก่อน
อ่ะงั้นเราเชิญรอบแรกนะครับว่าให้เก้พูดถึงน้องหมอมก่อนดีไหมมุสเตอร์แถมมุสเตอร์แจ้งมุสเตอร์แจ้งถามว่าไงนะครับ
อ่าก็ดีนะครับอยากรู้ว่าเจ้าบ่าวพบกับเจ้าสาวยังไงนะครับแล้วไปพบรักกันที่ไหนครับ
อ๋อ นะครับก็
กล้องกล้องกล้องหน้าที่กล้องอยู่ไหนครับ
ทำหน้าที่ด้วยนะครับ นานๆขึ้นมาที ตลอดนะเธอพี่จอมขึ้นตลอดนะครับใช่ไหมเออเอามาเล่นตลกด้วยกันไหม ไม่เอาละ
แค่นี้ก็รู้แล้ว
แค่นี้ก็รู้แล้วรักยิ้มเยอะเกินไปนะครับ ก็
มุสเตอร์แดงถาม
อ๋อยังไม่ตอบคำถามใช่ไหม
อ่าคำถามของเรานะครับ
ยังไม่ตอบ เออ
ก็เจ้าบ่าว
อ๋อ
พบรักกับเจ้าสาวที่ไหนนะครับ
ก็ ยังไงอ่ะ ได้จำคำของพ่อนะครับ พ่อบอกว่า รักใครก็ได้ เผ่าไหนก็ได้ต่างชาติที่ไหนก็ได้ขอให้รักกันนะครับขอให้รักกันก็พอนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรเปิดนะครับเปิดหัวใจ โอเคไหม นะครับ
อ่า
ก็
ครับแล้ว
เจอกันตอนรับปริญญาครับ
เราเจอกันตอนรับปริญญานะครับ
เมื่อสองปีที่แล้วเมื่อสองปีที่แล้ว
แล้วมีมีวิธีการยังไงครับพิชิตใจเจ้าสาวคนนี้ครับ
อ๋อ ครับ
แบบคนโสดหลายๆคนอยากจะรู้เหมือนกันนะครับจะได้สละโสดกันบ้าง อ่า
โอ้
มีข้อแม้นะครับต้องตอบดีๆ
ตอนนี้ ไม่ในโลกนี้ไม่อยู่แล้ว ฮะ
อ่านะครับเจ้าบ่าวพิชิตใจเจ้าสาวได้อย่างไรครับ
ตอบเป็นทางการหน่อยครับ
ครับ เราเจอกันเมื่อสองปีที่แล้วตอนรับปริญญานะครับ แค่นั้นแหละนะครับ หลังจากนั้นก็ เราไม่ได้เจอกันเลย
อ้าว
ตลอดสองปีเราไม่ได้เจอกันเลยนะครับ ไปรู้สึกว่า รู้สึกว่าไปเที่ยวด้วยกันแค่ ไม่เกินห้าครั้ง
ไม่เกินห้าครั้ง
เพราะว่าเราอยู่ในความควบคุม
สามารถพิชิตใจเจ้าสาวได้นะครับ
โอเคนะครับ
อ่ะอ่ะแล้วพี่เก้
เรารัก เรารักด้วยความไว้ใจ
อ่าไว้ใจนะครับพี่เก้ครับพี่เก้รักพี่หมอมที่ตรงไหนครับ
ครับผม
อ่าอะไรของพี่หมอมสามารถพิชิตใจพี่เก้ได้
ไม่ต้องมองก็รู้ ไม่ต้องมองก็รู้ รักหมดเลยอ่ะ
โอ้โหรักหมดนะครับอ่ามีคำถามพิเศษนะครับคำถามพิเศษ
ทั้งกายทั้งกาย ทั้งรูปร่างเอ๊ะเอ๊ะ
เอ่อขอถามหน่อยนะฮะ
พูดเห็นไหม ครับ
คืออยากทราบว่าเอ่อจะมีลูกหลานเมื่อไหร่ฮะ
อ๋อ อันนี้ วางแผนไว้แล้วนะครับขอขอ
เอาว่าอนาคตเมื่อไหร่ฮะอนาคตเมื่อไหร่
ขอเก็บไว้เป็นความลับ
อะไรนะ
ขอเก็บไว้เป็นความลับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันหลังเวทีเรื่องนี้
อะไรเป็นไปได้ยังไงถามว่าเมื่อเออวางแผนเมื่อไหร่จะมีลูกหลานให้ให้ดู
อ๋อไม่รู้เหมือนกันครับ
ถามเจ้าสาวบ้างครับถามเจ้าสาวนะครับ
ให้เจ้าให้น้องมอม
อ่า
ฟังเสียงหน่อยสิ
ขอฟังเสียงเจ้าสาวหน่อยนะครับ ว่าของผมต้องเรียกพี่มอมนะครับ ว่ารักพี่เก้ที่ตรงไหนครับ
ที่ความ
อะไรของพี่เก้ถูกใจพี่มอมมากเลยจนมาถึงวันนี้ได้ อ่า พี่มอมบอกสายหัวยังคิดไม่ออก
มีมีคนถามว่า
มันมีเรื่องเล่าเรื่อง
น้องมอมน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนถามว่าน้องมอมรักได้ยังไง
เราได้ยังไง
เมื่อกี้มีได้ยินเสียงนะครับซึ่งเสียงคุณพ่อบอกให้พี่สาวดูแลให้วะไม่ได้
ฮัลโหล
เอา
เจอสองปีแต่ sister ดูแลให้ใช่ไหม
เอาตอบแทนอะไรกันนะครับ
ครับว่า
รักยิ้ม
ไปยิ้มเก้เหรอ
แน่นอน รักยิ้มยิ้มรักยิ้ม ยิ้มอะไร
วัตถุโบราณน่ะวัตถุโบราณน่ะ
อ๋อ เป็นวัตถุโบราณไป <laughs> อยากฟังเสียงเจ้าสาวไหมครับ
น้องมอมพูดเลยน้องมอมคุยหน่อย ให้น้องมอมพูดหน่อย น้องมอมคิด เดี๋ยวเดี๋ยวให้เก้พูดความในใจใช่ไหม
ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีของพี่เก้นะครับอยากจะพูดความในใจให้กับพี่มอมว่าอย่างไรครับ
บอกไปเลยครับ
บอกไปเลยครับวันนี้
เก้พูดหน่อยดิ บอกกับบอกกับน้องมอมมากแต่มีอะไรในความในใจบอก
เราที่จริงที่จริงมีโพยนะครับมีโพยแต่ว่าไม่เตรียมไว้อ่ะ
ไม่ต้องเตรียมอยู่ในใจ
ฮะ อยู่ในใจเหรอ
เอามาจากใจเอามาจากใจ
แหม เอาให้ได้นะเนี่ย เอาจริงเหรอ
เอาบอกไปเลยครับบอกไปเลยครับ
บอกเลย
ไม่บอกวันนี้จะไปบอกวันไหนครับเนี่ย
พี่ๆน้องๆอยากฟังอยากรู้
อาเก้บอกมาเลย รักนายจุ๊บจุ๊บ
เนี่ยดูตาก็รู้แล้วรักตรงไหนที่นี่ที่นี่ รักที่นี่ อ่าโอเคครับไม่ตอบมัน
อ่า
เอาน้องมอมน้องมอม
คำถามนี่ยาว
ก็ขอคำถามสุดท้ายนะครับก็พี่มอมอยากจะบอกความในใจอะไรกับพี่เก้มั้งครับ
น้องมอมพูดสักหน่อย หันหน้าไปทางโน้นครับให้กับทุกคนรับรู้
เออไม่ใช่ไม่ใช่ทางโน้นทางนี้ เออทางนี้
ทั้ง
ทางนี้จ้า
แขกผู้มีเกียรติครับตอบแขกผู้มีเกียรติ เอาเอาเป็นว่าหอมแก้มกันเลยแล้วกันครับผม ไม่อยากเสียเวลาแล้วครับ เอาหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม เออยังยังไม่ได้ใช่ไหมครับยังไม่ได้แต่งงานนะเอาขอโทษครับ อ่าผมก็ติดประเพณีอ่ะยังยังไงก็พี่เก้ร้องเพลงสักหนึ่งเพลง นะฮะ
ก็ ขอขอร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง ก่อนที่ อยากฟังเสียง
ขอฟังเสียงเจ้าสาวหน่อยครับ ก็อย่างน้อยก็แนะนำตัวให้กับแขกผู้มีเกียรตินะครับ เจ้าสาวขี้อายนิดนึงนะครับ
จะได้ จะได้ยินเสียง เจ้าสาวพูดตอนเนี้ยเนี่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 ย เออเออเราพูดได้นะ
เจ้าสาวชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนเจ้าเดี๋ยวเปลี่ยนเจ้าบ่าวนะ เออ เจ้าบ่าว
อ่าอยากจะบอกแขกผู้มีเกียรตินะครับยังไงก็ร่วมร่วมขอบคุณแขกผู้มีเกียรติได้นะครับ
ค่ะ
เจ้าสาวพูดแล้วนะครับ
ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ดีใจที่ได้มาร่วม ดีใจที่มาร่วมงานทุกคน ขอบคุณค่ะ
อ่านะครับตบมือให้เจ้าสาวนะครับเจ้าสาวของเรานะครับ
ดีใจครับดีใจมากๆเลยนะครับที่
ดีใจมากๆคืนนี้ไม่ได้ยินเสียง
พวกเรา ขอให้เราขอให้พวกเรามีความสุขนะครับ
อ่า
คืนนี้ครับยาวไกลนะครับ
เจ้าบ่าวก็มีบทเพลงมอบให้กับทุกๆท่านนะครับ
ใครง่วงนอนก็นอนได้แล้วก็ตื่นขึ้นมาเต้นใหม่
รักต้องสู้นะครับ
ความรักต้องสู้นะครับ
เต้นได้นะ เป็นแค่ ลง เอาไว้เธอเก็บเอาไว้ ยังมีคนต้องการผ่านวัน วันนี้มาจากเมื่อวานยังมีวันต่อไป เก็บเอาไว้เธอแอบเอาไว้ ดูใจให้นานนานจำเอาไว้คารมไอ้ที่หวานหวานปากและใจตรงกัน สักวันหนึ่งคงต้องมา ฟังสักวันหนึ่งคงต้องมา สักวันหนึ่งถึงแม้บอกว่ารัก หากการรักมากกว่านี้ วันนี้เราเก็บอย่างไร วันต่อไปอาจสุขกว่านี้ รักเป็นสิ่งที่ดูว่าดี หากว่ามีแต่ความจริงใจ เพื่อเอาไว้ตั้งเพื่อเอาไว้เตรียมใจไว้สักหน่อย อ่านความรักเป็น เพียงเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ในชีวิตคนเรา สุขมาแล้วก็สุขมาแล้วสุขมันจง
แฟนคนนี้ว่าเจ็บนะครับแต่เก็บไปจูบละ
หลับสักคืนพักฟื้นเอาเรี่ยวเอาแรงต่อสู้ชีวิตกันใหม่ โอเคนะครับก็ความรักนะครับเป็นสิ่งที่สวยงามมากถ้าเรารักษาไว้ให้ดีมันก็อยู่กับเราตลอดไปนะครับ ถ้าเราทำให้มันพังมันคือพังนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เล่นๆมันเป็นเรื่องจริงจังนะครับ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่ไหม เออ
ส่งแก้วมานะครับดีเจบอกขอแก้วนะครับโต๊ะนน
หนึ่งคงต้องมาอีกครั้งสักวันหนึ่งคงต้องมา สักวันหนึ่งถึงแม้บอกว่ารัก อาจกับต้องรักลา วันนี้เราสุขอย่างไร วันต่อไปอาจสุขกว่านี้ รักเป็นสิ่งที่ดูว่าดี หากว่ามีแต่ความจริงใจ เพื่อเอาไว้บางเพื่อเอาไว้เตรียมใจไว้สักหน่อย อันความรักเป็นเพียงแค่เรื่องยิ่งใหญ่ ในชีวิตคนเรา สุขมาแล้วก็สุขมาแล้วสุขมันจง หลับสักคืนพักฟื้นเอาเรี่ยวเอาแรงต่อสู้ชีวิตกันใหม่ หลับสักคืนพักฟื้นเอาเรี่ยวเอาแรงต่อสู้ชีวิตกันใหม่
ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวของเราในวันนี้นะครับ
เอาขอเสียงเพลงเจ้าสาว